สวัสดีครับ สำหรับช่วงนี้พบกับผมชิวนนท์กับช่วงคนละไม้คนละมือ สำหรับวันนี้ครับเราลงพื้นที่มายังณสมาคมส่งเสริมและพัฒนาคนพิการไทยตำบล เจ้าพระยาสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีสำหรับวันนี้ครับเรามีกิจกรรมดีๆเพื่อพี่น้องประชาชนคนพิการเป็นอย่างแน่สำหรับวันนี้เราได้รับโอกาสดีๆจากใครนะครับและท่านใดจะมาให้การร่วมกันคนละไม้คนละมือกับทางรายการของเราสำหรับตอนนี้ตามผมมาครับ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสำหรับตอนนี้ครับเราก็ได้มาพบกับ ขออนุญาตเรียกเลยนะน้องทรายนะครับขออนุญาตน้องทรายแนะนำชื่อหน่อยครับและตำแหน่ง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะทรายนะคะ พัฒวรินทร์กิติโชคกุลพัฒน์นะคะ นายกสมาคมส่งเสริมและพัฒนาคนพิการไทยค่ะ
วันนี้ครับทางรายการของคนละไม้คนละมือได้ทราบมาว่าวันนี้ทางสมาคมจะมีกิจกรรมอะไรดีๆครับช่วยบอกท่านผู้ชมหน่อยครับ
ได้ค่ะ ค่ะ คือวันนี้นะคะ ทางทรายนะคะได้รับการประสานงานจากอาจารย์นะคะที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของการนวดหน้านะคะ ที่จะมาสอนนวดหน้าเป็นอาชีพให้กับคนพิการนะคะ โดยที่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใด ๆ เพื่อที่จะมอบโอกาสนี้นะคะ ช่วงโควิดเนี่ยคนพิการก็จะได้มีอาชีพใหม่ขึ้นมานะคะ ให้ทำเพื่อมีรายได้ในช่วงนี้นะคะ อย่างเช่นน้องเฟิร์นอย่างเงี้ยค่ะ น้องเฟิร์นเนี่ยดูร่างกายปกตินะคะ แต่จริงๆแล้วน้องเฟิร์นเป็นผู้พิการนะคะ
ครับ สำหรับวันนี้เลยน้องทรายอยากจะบอกอะไรถึงกิจกรรมอีกสักนิดหนึ่งว่าคนพิการส่วนใหญ่ก็จะถูกมองว่าเฮ้ยต้องไปนวดตัวนวดฝ่าเท้าแต่วันนี้ที่น้องทรายได้รับการประสานจากอาจารย์ท่านนี้จากคุณครูท่านนี้
ค่ะ
เป็นการนวดหลักสูตรอะไรเป็นพิเศษ
อ๋อ อันนี้เป็นหลักสูตรที่พิเศษมากเลยนะคะ ซึ่งถ้าถามทั่วไปเนี่ย ค่าใช้จ่ายในการเรียนหลักสูตรนี้เนี่ยนะคะ หลายหมื่นเลยนะคะ เป็นหลักสูตรที่กระชับใบหน้านะคะ เหมือนในสปาทั่วๆไปที่เขาใช้กันนะคะ
โอ้โหครับ
ซึ่งอาจารย์ได้มาสอนให้กับทางเรานะคะ เพื่อเป็นอาชีพให้นะคะ เป็นหลักสูตรกระชับ นวดกระชับใบหน้าเลยค่ะ ค่ะ เพื่อที่จะมีรายได้ที่ มากกว่าปกตินะคะค่ะ
ที่ทราบมาก็คือพูดง่ายๆเลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยการนวดตัวนวดแผนไทยนวดฝ่าเท้าเนี่ย พูดง่ายเลย1คอร์ส2ชั่วโมงก็ไม่เกิน400 500
ค่ะ ใช่ค่ะ 500 ค่ะ
แต่ถ้ามาฝึกนวดการกระชับยกระดับหน้าอะไรนะพี่อาจจะเรียกไม่ถูกนะอาจจะได้ถึง2
<laughs>
ชั่วโมง 1,000 บาทเลยใช่ไหมที่พี่ทราบมาเป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
โอ้โหเห็นไหมครับความแตกต่างนะครับ
ค่ะ
ในการนวดเหมือนกันแต่ถ้าเรานวดแล้วเรามีประสบการณ์ในด้านอื่นนะครับก็จะทำให้คนพิการเราสามารถสร้างงานสร้างอาชีพได้สำหรับตอนนี้ครับรบกวนน้องทรายพาเข้าไปพบกับอาจารย์ใจดีท่านนี้หน่อยครับเชิญครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะพี่เดี่ยวเชิญเลยค่ะ
ไป สำหรับตอนนี้ครับผมชีวานนท์และรายการคนละไม้คนละมือก็เข้ามาถึงณที่ทำการสมาคมส่งเสริมและพัฒนาคนพิการไทยนะครับณที่สมาคมของ น้องทรายนะครับวันนี้เราจะมาพบผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีในสังคมของบ้านเราอีกท่านหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ครับเรามาพบกับใครเรามารับฟังกันเลยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอยากให้อาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อวิรัตดากุลสิริวรพัฒน์นะคะ เป็นวิทยากรสอนนะคะ นวดหน้ายกกระชับนะคะ ปรับลดริ้วรอยของสมาคมแพทย์แผนไทยกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
อาจารย์มีแนวคิดอะไรครับที่อยากจะมอบโอกาสวิชาชีพนี้ให้กับคนพิการครับอาจารย์
คือด้วยความที่ว่าระดาค่ะ มองว่าการนวดของเราอะค่ะ สามารถที่จะทำรายได้ในราคาที่สูงกว่าการนวดไทยนะคะทีนี้เนี่ยระดามองเห็นว่าส่วนใหญ่อะค่ะ
ครับ
การสอนให้กับผู้พิการก็จะมีการตัดผมหรือนวดไทย อันนั้นนะคะใช้แรงเยอะมาก
อืม
แล้วก็เวลาเท่ากันเลยกับของระดา แต่ของระดานะคะ
ครับ
ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงเนี่ยทำรายได้เข้าสู่ครอบครัวได้999 บาท หรือเราตีประมาณ 1,000 บาท
อื
ใช่ค่ะทีนี้ระดาก็เลยมองเห็นว่าเนี่ยถ้าวิชาชีพเนี้ยอยู่ที่ระดาแล้วระดาไม่ส่งต่อใช่ไหมคะ
ม อือฮึ ครับ
ถ้าวันหนึ่งระดาเสียชีวิตไปมันก็ไปกับระดา
โอ
แต่ถ้าสมมติ้ว่าระดาได้ส่งต่อให้กับครอบครัวผู้พิการและผู้พิการนะคะ
ครับ
เดือนละ 10 ท่านหรือ 10 ครอบครัวนะคะเท่ากับว่าปีหนึ่ง120
ครับ
ครอบครัวระดาส่งต่อไปแล้ว120 ครอบครัว
อืมครับ
ถึงวันนั้นเสียชีวิตก็ไม่เสียชาติเกิดแล้วค่ะ
เป็นไงครับเราได้รับฟังนะครับวิสัยทัศน์และมุมมองในการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆยิ่งโดยเฉพาะกับที่อาจารย์บอกว่าอยากสร้างโอกาสให้กับคนพิการเพราะคนพิการเราไม่สามารถมีอาชีพได้อย่างที่ผมบอกไปต้นรายการนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ครับอาจารย์เราลงพื้นที่มาเนี่ยครับอยากจะสอบถามอาจารย์ครับว่าอุปกรณ์เนี่ยอาจารย์ถ้าเราจะเปิดเลยการสอนหลักสูตรนวดกระชับใบหน้าเพื่อลดริ้วรอยเนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์อะไรอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ค่ะ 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 อุปกรณ์นะคะก็จะมีนะคะเตียงตัวนี้นะคะ
ครับ
สามารถเคลื่อนย้ายได้นะคะเป็นแบบกระเป๋านะคะ
อ๋อตัวนี้
เป็นแบบกระเป๋าพับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้พิการก็สามารถไปบริการ
อ๋อครับ
Delivery ได้ถึงที่เลย
อื
หรือว่าครอบครัวผู้พิการก็ใช้ได้เลยนะคะ
มครับ
แล้วก็จะมีตัวผ้าปูเตียงหมอนใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่อะค่ะ
อือ
ลูกค้าก็จะใช้หมอนที่บ้านแบบนั้นนะคะ
อื ม
แล้วเราก็จะมี ถ้วยชามนะคะ แล้วก็ตัวที่ไว้ใส่ครีมนะคะ อุปกรณ์มีประมาณเท่านี้เองค่ะ แล้วเราก็สามารถ Delivery ได้เลย บริการถึงบ้านได้เลยค่ะ
โอ้ก็สามารถพูดง่ายๆว่าถ้าคนพิการอยากจะประกอบอาชีพนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องมีหน้าร้านไม่ต้องเสียเงินเปิดห้องเช่าออฟฟิศเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องมีหน้าร้านค่ะ ถูกต้องค่ะ
สามารถมีเตียงแบบกระเป๋าเคลื่อนที่ไปอำนวยความสะดวกไปให้บริการกับลูกค้าถึงบ้านได้ด้วย
ใช่ค่ะ ให้ถึงบ้าน ถูกต้องค่ะ
โอ้นี่เป็นความเข้าใจแล้วครับว่าคนพิการเราน่าจะเข้าถึงอาชีพนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้ครับอาจารย์นี่ครับน้องสาวผมเป็นสุภาพสตรีเหล็กหัวใจแกร่งเป็นผู้นำคนพิการด้วยเลยอยากจะให้อาจารย์แนะนำเบื้องต้นหน่อยครับว่าอย่างเงี้ยน้องทรายเนี่ย นั่งวีลแชร์สรีระร่างกายเขาสามารถที่จะฝึกอบรมหลักสูตรนี้ได้เหมือนกันครับอาจารย์
อ๋อเบื้องต้นก็สวัสดีน้องทรายนะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ได้ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการนวดหน้านะคะใช้แค่สรีระด้านบนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยการนั่งวีลแชร์คล้ายๆกับการนั่งเก้าอี้อยู่แล้วนะคะแล้วทีนี้วีลแชร์สามารถ
อืม
move ไปได้ทุกที่ ก็คือ move รอบเตียงได้ใช่ไหมคะ
ครับ อืม
อันนี้แหละค่ะที่เรียนท่านนายกเบื้องต้นว่าเราอยากจะได้ผู้พิการนั่งวีลแชร์ด้วยผู้พิการทุกๆด้านเลยที่เข้ามาเรียนกับระดาแบบนี้ค่ะ
อื ม
และอย่างหนึ่งคือเราได้ผ่านช่วงที่ความเป็นความตายมาระดาเกือบเสียชีวิตแบบนั้นนะคะ
โอ
ก็เล้ยอยากจะส่งต่อวิชาชีพให้ได้เร็วที่สุดและมากที่สุดแบบนั้นค่ะเพราะว่าช่วงแรกไปสอนผู้พิการทางการได้ยิน
ครับ อืม ครับ
แล้วก็หูหนวกแบบนั้นนะคะ แล้ว ก็เลยเกิดเหตุการณ์หลังการสอน เพราะว่าด้วยความที่เราเครียดหลาย step เพราะว่าเราจะส่งต่อความรู้ให้กับล่ามได้ยังไง
อืม ครับ
แล้วล่ามต้องแปลไปให้ผู้พิการเข้าใจได้ยังไงแบบนั้นนะคะเราก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเราเลยคิดว่ามันไม่ได้แล้วมันช้าไม่ได้แล้วกับการที่เราจะเอาวิชาความรู้ส่งต่อให้กับ
อื มครับ ครับ
คนอื่นให้แก่ผู้พิการให้กับครอบครัวผู้พิการต้องเร็วที่สุดเพราะว่าความเป็นความตายอยู่แค่วินาทีเดียว
มีอยู่ประโยคนึงครับอาจารย์ที่ผมได้ยินมาจากอาจารย์แล้วผมรู้สึกประทับใจเลย
ค่ะ
อาจารย์พูดว่า อาจารย์จะสอนให้คนพิการโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายไปจนถึงเมื่อไหร่ครับ
ไปจนกว่าไม่มีครอบครัวและผู้พิการให้สอนค่ะ
ฟังไว้เลยนะครับนี่เป็นการให้ที่ไม่มีการสิ้นสุดจริงๆ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ครับอาจารย์ โมเดลแรกโครงการแรกเนี่ยก็คือเริ่มต้นที่จังหวัดชลบุรี
ค่ะ
แล้วอยากจะให้อาจารย์พูดถึงโครงการต่อๆไปว่าเราจะลงไปยังพื้นที่ใดบ้างเพื่อกระจายความรู้นะครับในเรื่องของหลักสูตรการนวดให้กับคนพิการครับ
ก็เบื้องต้นนะคะก็มาที่ ของน้องทรายก่อนนะคะที่ชลบุรีนะคะจะเป็นโครงการต้นแบบนะคะโดยการที่
อืม ครับ
เรานะคะจะ รับสมัครนะคะครอบครัวผู้พิการหรือผู้พิการเองเนี่ยค่ะเป็นจำนวน10ท่านต่อเดือนถ้าจังหวัดอื่นสนใจก็ต้องติดต่อท่านนายกมานะคะแล้วก็จะมีการแผนกันค่ะแผนงานว่าเราจะไปที่ไหนบ้างเราจะไปสอนให้ถึงที่ทุกที่ทั่วประเทศไทยค่ะ
ครับ อืม อืม
แบบไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีทุกขั้นตอนเลยค่ะ
โอ้ดีจังเลยครับ
ค่ะ
และอีกนิดนึงครับอาจารย์
ค่ะ
ในการเข้ารับการอบรมเนี่ยนะครับจะต้องใช้ระยะเวลากี่วันครับอาจารย์ถ้าโดยประมาณ
ค่ะ 5 วันค่ะ
5 วันใช่ไหมครับ
5 วันใช่ค่ะเพราะว่าทฤษฎีเบื้องต้นเนี่ยก็หนักหนักแล้วนะคะต้องเก็บทฤษฎีเรื่อง
อืม
anatomy ของใบหน้าให้ละเอียดค่ะต้องเข้าใจ
ครับ
ระบบเลือดระบบน้ำเหลืองให้ดีนะคะ และหลังจากนั้นค่อยลงปฏิบัติจริง
อืม ครับ
นะคะ อันนี้ก็คือสอนจับมือทำจริง ๆ เป็นจริง ๆ แล้วได้ใบประกาศจริง ๆที่พร้อมประกอบอาชีพเลย
อืม
ซึ่งใบประกาศนี้ทางระดา แล้วก็ศูนย์ปัญญาเกตเพชรให้เกียรตินะคะ เป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของใบประกอบวิชาชีพนะคะ จะออกจากทางศูนย์ปัญญาเกตเพชรสมาคมแพทย์แผนไทยนะคะ
อืม
ไม่ต้องห่วงค่ะผู้พิการทุกท่านหรือครอบครัวทุกท่านที่เข้าอบรมกับทางระดาและศูนย์ปัญญาเกตเพชรนะคะ จะได้ใบประกอบวิชาชีพที่ถูกต้องนะคะ ถูกกฎหมายแน่นอน เพราะว่าออกจากสมาคมแพทย์แผนไทยโดยตรงค่ะ
แน่นอนครับการประกอบวิชาชีพนี้ต้องมีใบรับรองนะครับดังนั้นการสอนนี้ไม่ใช่เป็นการสอนเล่นๆนะครับสอนเพื่อให้คนพิการสามารถสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้อย่างแท้จริงนะครับโอ้โหผมฟังแล้วรู้สึกตื้นตันใจมากเลยครับจะได้เป็นกระบอกเสียงไปถึงยังพี่น้องคนพิการและครอบครัวคนพิการที่อยากจะมาเข้าร่วมโครงการนะครับกับทางอาจารย์ซึ่งต่อไปครับเราจะมีโอกาสได้ลงไปทุกๆพื้นที่ที่คนพิการสนใจนะครับผมสำหรับวันนี้ครับทางรายการคนละไม้คนละมือนะครับผมชีวานนท์และนายกสมาคมนะครับน้องทรายและท่านอาจารย์รัตดานะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับที่ให้โอกาสกับพี่น้องคนพิการไทยในการที่จะมีอีกหนึ่งอาชีพที่แปลกใหม่ไปมากกว่าคนพิการมีมานะครับถือว่าเป็นนวัตกรรมที่เราจะต้องมาเรียนรู้ในการฝึกฝนอาชีพสำหรับวันนี้ผมชีวานนท์และรายการคนละไม้คนละมือขอกราบขอบพระคุณมากครับ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับสัปดาห์หน้าครับจะมีอะไรมาร่วมกันคนละไม้คนละมือโปรดติดตามรับชมกันครับ